ต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นสาธิตการเปลี่ยน ถ่านของสว่านนะครับถ่านของสว่านตัวพวกสว่านมือนะครับ ก็จะมีอยู่ การถอดอยู่2แบบนะครับ คือตัวนี้จะถอดแค่ฝาด้านหลังนะครับ ก็คือจะมีน็อต4จุดนะครับ แล้วก็พอคลายน็อตแล้วก็ยกมาได้เลย เราก็จะเห็นถ่าน แต่อีกบางรุ่นนะครับ ก็จะถอด น็อตทั้งตัวนะครับ เพื่อจะถอดเสื้อมันขึ้นมาเลย เงียบ ตัวนี้ก็จะเป็นถ่าน สองตัวนี้เวลาเปลี่ยนจะทำเหมือนกันนะครับ ก็คือ งัด ก็จะงัดตรงถ่านขึ้นมานี่ ทั้งสองฝั่งทำเหมือนกันนะครับ ก็งัดขึ้นมา ขึ้นมานะครับ พวกนี้ถ่านพวกนี้จะไม่เหมือนกับถ่านของตัว เครื่องเจียร์หรือโรตารี่นะครับ ก็มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ ก็กดสลักตรงนี้ลง เสร็จแล้วก็เอาไขควงไปหรืออะไรก็ได้ครับ พอมันลงไปแล้วเนี่ย ลงจากสลักตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะดันออกมา แค่นี้นะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองตัวนะครับ ก็เป็นสลัก แค่นี้มันก็จะออกแล้ว ถ้าเวลาใส่กลับเข้าไปนะครับ ก็แค่ใส่ให้มันดูจากตัวเขี้ยวนะครับ มันจะมีเขี้ยวตัวเล็กๆเนี่ยครับ ตัวนี้ต้องดูนะครับ อย่าให้มันพับนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันล็อกถ่านไม่ได้ ก็จะขยับขึ้นมานิดนึง ตัวนี้กดลงไปแล้ว แล้วก็ขยับ ให้มันขึ้นมา แล้วก็ใส่ ตัวสายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะการใส่ แล้วก็บิด แค่นี้เอง แล้วก็ใส่ถ่าน ลงไป แล้วก็ดันให้สุด แค่นี้มันก็จะล็อกแล้ว ไม่หลุด เหมือนกันนะครับ สองฝั่ง ใส่ให้หน้ามันชนกันก็ใส่ กดปุ๊บมัน ไม่หลุดละ ก็กดเวลาใส่เข้าไปในซองเบ้ามันนะครับ ก็กดถ่านเข้าไปก่อน แล้วก็ให้กดถ่านเนี่ยดันไปข้างหน้าหัวคอม แล้วก็ลูดตามลงไปเลย ปึ๊บ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ กดเข้าไปก่อน แล้วก็เก็บ แค่นี้นะครับ นั้นเสร็จครับสองตัวนี้ทำเหมือนกันนะครับ แค่ต่างแค่รูปแบบการถอดเฉยๆ พอเสร็จแล้วก็ปิดฝา